กดีภารกิจของคุณในวันนี้คือการฝึกกายกรรมเพื่ออะไรพี่ อ๋อผมอ่านเป็นเพื่ออบเพื่อมอบความสุขให้กับสังคมนะฮะในฐานะที่คุณเป็นดาราขวัญใจโจเราหวังว่าคุณคงไม่ทำให้สังคมต้องผิดหวังในภารกิจในวันนี้นะครับโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปบ้านนักกายกรรมกันเลยดีกว่าไปเดี๋ยวเราลองไปหาดีกว่าว่าแบบว่าบ้านนักกายกรรมเขาอยู่ไหนกัน พี่สวัสดีครับ ที่แถวนี้เขามีบ้านที่แบบว่าเป็นฝึกกายกรรมนะฮะ
เขียนมายากลไปแค่นี้
พี่รู้ไหม มายากรรม กายกรรมครับ
มันมีแต่ป้ายมายากรสอนมายากลนะ
ผมว่าที่เดียวกันนะพี่
ตรงนั้นนะ
อ้าว
อันนี้เขาเล่นแต่กายกรรมค่ะ
โอ้
แล้วมาผิดที่
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไปถามมายากลก่อนว่ากายกรรมไปทางไหน
แล้วมายากลไปทางไหนคะ
เนี่ยเข้าซอยวันหลังที่สี่ที่ห้าเขาจะเขียนไว้หน้าบ้านอ่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ ผมว่าน่าจะหลังนี่นะครับเพราะว่าเห็นมีกล่องมายากลอะไรวะเนี่ยอันนี้ที่โชว์กายกรรมนะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมีมายากลด้วยครับ
มายากลก็มี
มีข้าวมันไก่ด้วยเอ้ยก๋วยเตี๋ยว
แต่ ใจครับคุณครับ เช่นกันครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอแล้ว มายากลกับกายกรรม
ได้ข่าวว่าจะอยากใครครับ
ครับผม ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมอยากมาแบบว่าฝึกกายกรรมดูพี่
ได้เลยครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะเอาแบบไม่รู้ไปทำแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไป
เราเริ่มเลยไหมล่ะ
ครับผม
ก่อนอื่นเราก็ต้อง warm up ก่อน
กายกรรม warm up ครับ
warm up พร้อมเลยใช่ไหม
พร้อมมากครับมา
งั้นไปกันเลย
พี่เราวิ่งไปอ่ะ มีตั้ง3 คันอ่ะ
ขี่มอไซค์ไปมันก็ไม่ได้กำลังดี
อ๋อ
วิ่งไปดีกว่าไป ตอนนี้เราจะเข้าเริ่มฝึกจริงแล้ว เดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ก่อน
นี่คืออะไรพี่
แล้วตอนเล่นแฟนสามตัวพอตัวเล็กขี่ยานเป็นใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่วันนี้พี่จะสอนให้ขี่จักรยาน
ครับ อ้าวจริงเหรอพี่ได้เลยมา
แต่ไม่ใช่คันนี้ครับ
นั่นไงว่าแล้ว
ไม่ใช่คันนี้ครับ
ผมนึกออกแล้วว่าต้องเป็นแบบ ยากๆแน่เลยที่แบบเป็นโอ้
จักรยานเลยครับ
ยังงงนะตอนนี้
ลองนะ จะดูตัวอย่างกันนะครับ
ครับผม
เคยขี่ม้าไหม
เคยขี่ม้าครับ
มันขึ้นท่าเดียวขึ้นม้าเลย
ได้
ขาเหยียด มือจับอานม้าใช่ไหมครับเดี๋ยวขึ้น
โอ้
คิดว่าจะสามารถไหม
ได้ไหม
ผมว่าอันนี้ผมว่าต้องเป็นอาทิตย์แน่ๆจริงๆ
จริงไหม อาทิตย์นึงเลยเหรอ
อันนี้น้าฝึกกี่วันฮะ
ก็ หลายเดือนเลย
นั่นไงยิ่งกว่าหนักกว่าอาทิตย์อีกโอ้ นะเราไปฝึกตรงหญ้าได้ไหมเผื่อแบบหน้าผมล้มสไลด์พื้นจะได้แบบว่าปลอดภัยหน่อย
ตรงหญ้ามันจะติดหญ้า
ใช่งั้นเราฝึกตรงนี้แหละ
วิ่งไม่ได้
แล้วจะขึ้นยังไงเลยนะ
ก็แบบที่ขึ้นเมื่อกี้ ขาซ้ายไปเลย ลองดู
ไปยังไงเนี่ยนะ
นั่ง
ติดเป้าเลยเอ้า ยังไงก็คว่ำเชียวนี่
อ่ะไปแล้วนะ
ได้ไหม เราคิดเราทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ลง
ยังไงแล้วเนี่ย
ไหวไหมไหวไหมล้อเดียว
ผมว่า ต้องนานอ่ะจริงๆ
งั้นเดี๋ยวเอาแบบ
เอ้ยเอาแบบสองล้อไหม
ผมว่าไปสองล้อดีกว่าป่ะ
สองล้อ
ไม่ต่างกันเลยเอามานี่ไม่ต่างกันเลยล้อเดียวกับสองล้อเนี่ย
นี่
โอ้
มีล้อหน้ากับล้อหลัง
อันนี้ไปได้เลย
ทำไมล้อหลังยังไม่ตามอ่ะ
นั่งดินะ จริงๆโอ้ยผมว่าเราฝึกไอ้ล้อเดียวนี่เหรอไหม
ไปเก่ง ขาขวาขึ้นได้เลย
ไม่เอาแล้ว
เอาสิ
เฮ้ย
ถ้ามีตัวถังอะได้ไหม สองล้อมีตัวถัง
มีกี่แบบ สองล้อมีตัวถังเลย
ใช่สองล้อมีตัวถัง มาเลยครับมาเลย
ไม่อะไรอะพี่ โอ้โห
อุปกรณ์ครบมีอานให้นั่งมีอานให้จับมีใบไตให้ติด
จะง่ายขึ้นไหม
ใครคิดพี่ใครคิดเรียกมาคุยหน่อย ไปเอ้า ไปไหน โอ้ย จุกมาก โอ้
เอางี้ เดี๋ยวเราจะเล่นกายกรรม
ครับ
ให้แน็กเป็นผู้ช่วยได้ไหม
ได้ครับ เต็มที่เลยนะ
นะ
ครับผมนะแล้วก็สำหรับที่น้าบอกว่าจะให้ผมเนี่ยไปเป็นผู้ช่วยเนี่ยน้าจะไปโชว์ที่ไหนได้บ้างครับ
มีอยู่ในใจอยู่แล้วไปกันเลย
ครับไปแล้วของพวกนี้วางไว้นี่เลยนะ
เดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวเขาวิ่งตามไป
เดี๋ยวของวิ่งตาม
เดี๋ยวของวิ่งตามไป โอ้
นี่ต้องขอถามก่อนว่า
ครับ
จักรยานเนี่ยทำไมมันต้องมีหลายแบบขนาดนั้นแล้วเราฝึกไปกี่แบบ
ใช่
โหวันนั้นผมฝึกไปถึง3แบบพี่ซึ่งแบบตอนแรกเขาแบบว่าบอกจะเอาแบบว่า2ล้อมาให้ผมแบบโอ้สบายแต่แบบพอ
อ่า
สบาย
เห็นแล้วแบบ เป็น2ท่อนนะ
ตกลงมันยากเพราะอะไรอ่ะมันยากยังไงอ่ะ
มันยาก
ตอบเขาก่อนก็ได้ทำไมจุก
ทำไมจุกอ่ะ
พี่ต้องลองปั่นดู ใช่พอมันฟั่มแล้วพี่จะรู้
เหรอ
ครับผมคืออันใหญ่แบบว่าซึ่งเราเห็นที่แบบสูงๆซึ่งจริงๆสูงมากๆแล้วแบบขึ้นยากจริงๆอะพี่คือแบบถ้าเราขึ้นผมขอไปฝึกตรงหญ้าได้ไหมเผื่อแบบหน้ากระแทกพื้นอะไรเงี้ยแต่แบบเขาก็แบบให้ฝึกตรงนั้นเลยซึ่งแบบขึ้นแล้วมันก็ร่วงลงมาทำไม่ได้จริงๆ
อ่า นะ อันเล็กสุดน่าจะง่ายสุดนะมันไม่ได้เลยเหรอมัน
คือผมว่าอันเล็กอะอันเล็กเลยง่ายสุดจริงๆแต่แบบว่ามีอันที่แบบยิ่งเป็น2ท่อนเนี่ยแบบยากกว่าอันเดียวเลย
อ๋อสองท่อนที่แบบว่าอีกอันหนึ่ง
ครับ
มือจับเป็นล้อหน้าแล้วตัวเป็นล้อหลังนี้เหรออ๋อ
ครับผม ฮะ
มันยากกว่าล้อเดียวอีกเหรอ
ยากกว่าพี่
แล้วทำไมเขาต้องฝึกตั้งแต่เด็กอะครับ
คือพวกนี้ต้องฝึกตั้งแต่เด็กเหมือนแบบกายกรรมผมว่าเกือบทุกอย่างเลยถ้าเราแบบว่าฝึกตั้งแต่เด็กเนี่ยจะทำให้เราแบบเก่งมากๆแล้วก็แบบร่างกายอะไรกล้ามเนื้อก็จะแบบแข็งแรงแล้วก็แบบมีความชำนาญชินกับสิ่งของที่เราต้องการเล่นก็ทำให้เก่งมากๆพอโตขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ ถามว่าไปที่เราไปฝึกกายกรรมครั้งนั้นน่ะเรามีประโยชน์ให้กับตัวเรามีเยอะไหมฮะ
คือผมว่าประโยชน์ที่เรามีเนี่ยไม่ค่อยช่วยอะไรเลยตอนนั้น คือถ้าแบบผมว่าคนแข็งแรงมากๆเนี่ยถ้าไม่ได้มาเริ่มฝึกตั้งแต่แบบปั่นล้อเดียวเลยผมว่าก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
อ่า
เพราะว่าน้าเขาบอกว่าอย่างน้อยก็3 เดือนถึงจะขึ้นไปนั่งจะแบบทรงตัววิ่งไปหน้าถอยหลังอะไรเนี่ยได้
อ๋อ อืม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 
ครับผมไปวันแรกทำอะไรไม่ได้เลยพี่
แต่ว่าคนที่เขาฝึกแน็กเขาก็ไม่ได้ดูแข็งแรงกับแน็กนะ
ครับผม
ไม่ได้ดูแข็งแรงกับแน็กแสดงว่าเขามีความชำนาญมากกว่า
ชำนาญเพราะว่าผมถามนะว่าน้าเล่นมากี่ปีแล้วน้าบอก20 ปี ซึ่งแบบโอ้โห
20 ปี
20 ปีใช่
แน็กแล้วอย่างนี้เราได้ไปฝึกกายกรรมอย่างเงี้ยแล้วเราได้ส่งมอบความรู้สึกนี้ให้กับผู้ชมได้อย่างไรบ้าง
คือหลังจากที่ผมแบบฝึกเสร็จเนี่ยผมก็ไปโชว์
หยุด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 สักครู่ท่านผู้ชมครับเราจะดูกันว่าเขาต้องไปปฏิบัติภารกิจนี้ส่งความสุขให้กับใครและ การแสดงกายกรรมของเขาจะตื่นเต้นน่าสนใจแค่ไหนสักครู่หนึ่งช่วงหน้าครับเรามาพบกันครับ
ที่นี่เป็นที่เดียว